ของควันคาของควันปีใหม่ของควันปีใหม่เป็นยังฮะผมได้ป้าก๋าเล่ก็มีกันนายก็พอใจเยู่ไมีหลายปั่นกันเหิ้มเดีอยวน่อ่าน้องแสนอยู่ค่ะปีเยอะน้องแสนอยู่ค่ะพอใจอยู่ค่ะเยอะกว่าได้ก๋าเลยก็พอใจพอใจเหมือนทำมาสะพ้ายเม้าขาวคัซซูหอบเงินแสนมาปั่นเมฆะเนาะหอบเงินแสนมาปั่นเมฆะอ่าแม่หนึ่งแสนจ่อเมาจมจมน่ะจมน่ะน้าไปจ่อมีแสน หนึ่งแสนค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งแสนบาทค่ะเนอของขวันปีใหม่ค่ะสวยของขวันปีใหม่ค่ะสวของขวันปีใหม่ค่ะของขวันปีใหม่ค่ะเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเ้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝัน้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังเยอะบนท้าสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุด